โค้ชแบน ธชตวันศรีปานฟันธงสกอร์ ทีมชาติไทย บุกอัดสิงคโปร์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือก พร้อมคนยิงด้าน พีรพัฒน์ บอก ทอมเบีย แฮตทริก วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความเคลื่อนไหวทีมชาติไทย ก่อนลงสนามพบสิงคโปร์ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สอง กลุ่ม สี่ นัดที่ สอง วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด เข้ารายการเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที โดยทางสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดได้โพสต์คลิปถ่ายผลคู่ระหว่างไทยกับสิงคโปร์ถ่ายในทีม โค้ชแบน ธชตวันศรีปานถ่ายว่าช้างศึกบุกชนะ สองถึงศูนย์ คนทำประตูคือสุภโชคสารชาติ และสุภชัยใจเด็ด ขณะที่ทางพีรพัฒน์โนชยาแบ็กซ้ายถ่ายว่าไทยจะถล่ม ห้าถึงศูนย์ โดยมานูเอลทอมบีจะทำแฮตทริกส่วนอีกสองลูกมาจากปกเกล้าอนันต์